เรื่องการฟื้นฟูหาดใหญ่เนี่ยนะครับอันเราทราบว่าที่โรงแรมลีการ์เด้นเนี่ยมีพี่มีผู้ประกอบการธุรกิจการค้าหลายร้อยรายนะครับที่รับความเดือดร้อนนะครับขณะนี้ทางจังหวัดสงขลาเนี่ย ได้ตั้งกองอำนวยการรับแจ้ง ค่าเสียหายด้านทรัพย์สินขึ้นมาซึ่งขณะนี้ก็มีผู้ ไปแจ้งแล้วร้อยกว่ารายนะครับจะเริ่มสร้างความเชื่อมั่นเขาประการแรกเลยจะจ่ายเงินค่าทรัพย์สินเสียหายนะครับให้ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนภายในหนึ่งเดือนแรกแล้วหลังจากนั้นสามเดือนก็จะใช้ ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดจากเหตุความไม่สงบเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยให้ได้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เนี่ยต้องขอความร่วมมือพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่เสียหายที่ทรัพย์สินเสียหายที่ประกอบกิจการค้าอยู่ในห้างลีการ์เด้นนะครับได้นำหลักฐานหนึ่งการแจ้งความสองหลักฐานแสดงความเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้นหรือเช่นใบเสร็จรับเงินสัญญาเช่าซื้อหรือใบสั่งของรวมทั้งถ้ามีภาพถ่ายรูปถ่ายเกี่ยวกับทรัพย์สินที่เสียหายเนี่ยนะครับเอาไว้ประกอบหลักฐานถ้าหลักฐานพร้อมมากเท่าไหร่ก็จะมีการจ่ายให้เร็วมากขึ้นเท่านั้นนะครับนอกจากนี้ในกรณีที่ทรัพย์สินเนี่ยเสียหายไปทั้งหมดเช่นรถหนึ่งคันเนี่ยหายไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับแหลกไปหมดเลยเนี่ยเราก็จะดูทะเบียนรถนะครับว่าซื้อรถมากี่ปีแล้วตอนซื้อมาราคาเท่าไหร่สมมุติราคาหนึ่งแปดแสนบาทใช้ไปแล้วห้าปีเนี่ยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดเขาจะมีการลดค่าเสื่อมราคาเราก็จะจ่ายให้ตามนั้นแต่กรณีทรัพย์สินเสียหายบางส่วนนะครับเราจะพยายามใช้ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่น ต้องไปทำสีใหม่ทั้งคันเป็นเงินอยู่แสนห้าเราก็จะอาจจะจ่ายแสนห้ากระจกพังไปสามบานก็จะซื้อกระจกให้ใหม่ทั้งสามบานนะครับแล้วแต่ สถานการณ์หรือแต่สภาพของทรัพย์สินเสียหายนั่นเราคิดว่าจากการที่เราพยายามจะชดใช้หรือเยียวยาค่าเสียหายให้เร็วเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ให้กับพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่หรือพ่อค้าแม่ค้าว่ารัฐไม่ได้ทอดทิ้งแต่นี้ประการต่อมาในการฟื้นฟูความเชื่อมั่นต่อไปเนี่ยขณะนี้เนี่ยผมได้ประชุมกับทาง หอการค้าจังหวัด สงขลานะครับกับสภาอุตสาหกรรมสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของหาดใหญ่เราเนี่ยนะครับ ปรึกษาหารือว่าเราจะมีอะไรบ้างมาตรการเนี่ยแบ่งเป็นสองอย่างบางมาตรการเนี่ยขอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลบางมาตรการจะทำกันเองขอพูดถึงมาตรการที่จะทำกันเองก่อนประการแรกเลยกิจกรรมที่ทางภาคเอกชนกับรัฐตกลงก็จะจัดกันแล้วในเดือนพฤษภาเมษาเนี่ยก็จะจัดเหมือนเดิมเช่นงานวันสงกรานต์ สิบเอ็ดถึงสิบสาม จัดเหมือนเดิมแน่นอนวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก จะ จังหวัดสงขลาจะเป็นเจ้าภาพจัดวอลเลย์บอลนานาชาติชายหาดซึ่งที่หาดสมิหลาขณะนี้มี นักวอลเลย์บอลระดับโลกจำนวน สิบเจ็ด ชาติ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบสี่ ทีมตอบตกลงมาแล้วว่าจะแข่งขันแน่นอนวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก เชิญกงสุลมาเลเซียประจำประเทศไทยกงเจอเชิญกงสุลมาเลเซียประจำจังหวัดสงขลากงสุลจีนประจำจังหวัดสงขลากงสุลอินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลาเนี่ยเข้าร่วมในพิธีเปิดพิธีปิดแล้วเชิญเขามอบด้วยนะครับงานนี้จะมีการถ่ายทอดไปทั่วโลกเพราะว่าจะมี ทีมฟุตบอลระดับโลกไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นหรือแม้ในทีมในตะวันออกกลางเช่นอิหร่านก็มาร่วมการแข่งขันด้วยอันนี้ก็จะเป็นการสร้างภาพพจน์และก็สร้างความเชื่อมั่นขณะเดียวกันเนี่ยทางราชการเนี่ยได้ใช้กำลังทหารตำรวจแล้วก็สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรืออสเนี่ยเข้าดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยว นอกจากนี้เรายังได้รับความกรุณาจากพระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับสั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยส่งหน่วยตำรวจปฏิบัติการพิเศษเข้ามาดูแลความปลอดภัยในช่วงเดือนเมษายนในพื้นที่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นช่วงที่เราจะมีการจัดกิจกรรมหลากหลายมีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยต่างประเทศเข้ามาด้วย นะครับนอกจากนี้นะครับกิจกรรมที่ทางจังหวัดหรือว่าภาคเอกชนสามารถทำได้เองก็คือการลดราคาหรือลดรายการสินค้าที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการท่องเที่ยวเรียกว่าลดห้ารายการห้าอย่างเป็นเวลาห้าสัปดาห์ คือหนึ่ง ลดค่าโดยสารรถยนต์ลดค่าเครื่องบินขณะนี้ได้รับความร่วมมือจากบริษัทแอร์เอเชียแล้วว่าจะมีการลดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดค่าพาหนะหรือลดค่าเครื่องบินมาแล้วนะครับลดที่สองคือลดค่าที่พักของโรงแรมนะครับตั้งแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านที่มาพักในจังหวัดสงขลาในช่วงห้าสัปดาห์ต่อไปนี้ไปลดประการที่สามคือลดค่าบริการ นะครับลดค่าบริการทั้งหมดเนี่ยปกติค่าบริการคิดร้อยละยี่สิบ สิบร้อยละยี่สิบร้อยละสามสิบเนี่ยให้ลดเหลือสิบหรือสิบห้านะครับต่อไปครับลดค่าอาหาร นะครับอันนี้ก็จะลดกันอย่าง ชัดเจนเลยครับว่าค่าอาหารเนี่ย ทานร้อยหนึ่งอาจจะคิดแปดสิบ แล้วก็ลดค่าที่พักลดค่าที่พักนี่บางโรงแรมนี่ คุณพักหนึ่งคืนแถมฟรีอีกหนึ่งคืน
อืม
อ่านะครับนี่เรียกว่าลดรายการเนี่ยห้ารายการห้าอย่างเป็นเวลาห้าสัปดาห์ซึ่งขณะนี้ได้รับการตอบรับจาก สมาคมโรงแรมสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาเราเนี่ยนะครับร่วมมือที่จะเป็นกระตุ้นนะครับนี่คือสิ่งที่จะสร้างความเชื่อมั่นแล้วเราทำเองนอกจากนี้เราขอเสนอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลในการสร้างความเชื่อมั่นประการที่หนึ่งเนี่ยนะครับผมขอลดราคาค่าจอดหรือค่าใช้สนามบินที่สนามบินหาดใหญ่เราเรียกว่า landing fee เนี่ย นะครับขอให้การท่าอากาศยานเขาลดราคาลงมาหรือคิดฟรีเลยในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้ประการที่สองเนี่ยนะครับขอให้เขาใช้ หลักการเดียวกับเวลา พื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม คือลดภาษี ภาษีที่ดิน ภาษีป้าย ภาษีโรงเรือน นี่เราก็ขอลดให้ขอให้ลดเป็นเวลาสองปี ประการที่สามขอให้ใช้มาตรการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเป็นกรณีพิเศษเหมือนสามจังหวัด ขณะนี้เราเสนอไปเรท เอ็ม แอล อาร์ ลบ สองจุดเจ็ดห้า ก็หมายความว่าสมมติท่านกู้อยู่ร้อยละหกเวลานี้ถ้าอยู่ในเขตอำเภอหาดใหญ่อำเภอจังหวัดสงขลาที่ได้รับผลกระทบเนี่ยให้ธรรมดาคิดร้อยละหกก็เอา สองจุดเจ็ดห้า ลบ ร้อยละหกนั้นนะครับอันนี้คือเรียกว่ามาตรการทางด้านเศรษฐกิจที่ต้องขอรับการสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะครับคิดว่ามาตรการทั้งที่เราทำเองกับที่เราขอรับการสนับสนุนเนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะกระตุ้นทั้งธุรกิจการท่องเที่ยวการค้าการลงทุนขึ้นในจังหวัดสงขลาของเราครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ทาง พี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาของผมนะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือกันเนี่ยอย่างวันที่สิบสอง เมษายนที่จะถึงเนี่ยนะครับซึ่งเป็นช่วงของการจัดงานเนี่ยชาวหาดใหญ่บางส่วนนะครับได้รับความร่วมมือจากชมรมพ่อค้าหรือว่านักธุรกิจเนี่ยครับจะจัดรณรงค์เดินรณรงค์ยุติความรุนแรงขึ้นที่อำเภอหาดใหญ่นะครับมีการสวมเสื้อ ยุติรุนแรงหรือ no violence เนี่ยนะครับปรากฏว่าเสื้ออะไรพวกนี้ป้ายอะไรเนี่ยทางพ่อค้าชมรมพ่อค้านักธุรกิจหาดใหญ่เนี่ยเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้เองขณะเดียวกันเนี่ยจะมีการลดราคาสินค้าที่เป็นตำหนิหรือว่าลดราคาสินค้าที่อยู่ในห้างลีการ์เด้นและประสบเหตุมาขายในราคาถูกนะครับแล้วก็เงินส่วนหนึ่งเนี่ยจะตั้งเป็นกองทุนช่วยเหลืออาสาสมัครดูแลความปลอดภัยเมืองหาดใหญ่ซึ่งขณะนี้ได้มา สองแสน กับ หนึ่งหมื่น บาทแล้วกองทุนนี้จะค่อยๆขยายต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นคุณลักษณะพิเศษของพี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวสงขลาของผมว่าแม้ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคแต่คนหาดใหญ่คนสงขลาก็ไม่ได้ย่นย่อหรือไม่ได้ย่อท้อยังรวมพลังกันต่อสู้
คนตื่นตัวเยอะนะท่านตื่นตัวเยอะ
ใช่ครับ ผมคิดว่าด้วยพลังความสามัคคี
ครับ
นะครับตลอดจนกำลังใจที่พี่น้องคนไทยทั้งประเทศมีต่อชาวสงขลาชาวหาดใหญ่ในครั้งนี้ ก็จะทำให้พี่น้องชาวหาดใหญ่ของผมเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดได้ ประสบความสำเร็จแน่นอนผมกำลังเชิญชวนพี่น้องชาวหาดใหญ่ให้คิดซะว่าเหตุการณ์เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดน่ะเป็นฝันร้ายที่ผ่านไปหรือเป็นอุบัติเหตุครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อเราประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วเราเราก็ต้องเดินก้าวอย่างมั่นคงใช้ความระมัดระวังเพราะฉะนั้นนับแต่นี้ต่อเป็นต้นไปไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนถ้ามีการระแวดระวังหรือว่าเดินอย่างระมัดระวังดูแลบ้านเมืองด้วยกันแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ย ผมคิดว่าเหตุการณ์ร้ายหรือว่าฝันร้ายคงจะไม่เกิดขึ้นเรื่องการป้องกันรักษาความปลอดภัยขณะนี้เนี่ย ทั้งฝ่ายตำรวจนะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับมณฑลทหารบกที่สี่สิบสองคือฝ่ายทหารแล้วก็ทางกอง บังคับการ กองอาสารักษาดินแดนของจังหวัดสงขลาเนี่ยนะเรียกว่ากองกองบังคับการอสจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับได้ร่วมมือกันจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดขึ้นทั้งหมด สี่สิบเจ็ด จุด ซึ่งจะเป็นจุดสำคัญสำคัญในเข้าสู่ตัวเมืองสงขลาเมืองหาดใหญ่เมือง สะเดาซึ่งเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเราจะดูแลกันอย่างดีขณะเดียวกันเนี่ยเป็นไปตามเป็นไปตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งมอบไว้กับผมเมื่อวันที่สองเมษายนเนี่ยหลังจากเกิดเหตุท่านมาเยี่ยมเนี่ยท่านอยากจะให้รวม เครื่อง ซี ซี ที วี ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งของทางจังหวัดทางเทศบาลและภาคเอกชนเนี่ยให้รวมเป็นจุดเดียวกันหรือใช้หน่วยงานเดียวเนี่ยเป็นผู้เฝ้าฟังหรือผู้ติดตามในห้องควบคุมหรือห้อง control room เนี่ยขณะนี้ทางกอง บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ยได้ส่งเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมาดูแลศูนย์กล้องทีวีของเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งเป็นศูนย์กล้องทีวีที่ที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยนะครับเข้ามาร่วมกับทางเทศบาลเพราะว่าตำรวจเนี่ยเขาจะฝึกเรื่องการดูแลรักษาเครื่องมือเทคโนโลยีที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยได้ดีกว่าฝ่ายเอกชนคิดว่าการร่วมมือครั้งนี้ก็จะทำให้การปรับระบบการรักษาความปลอดภัยเนี่ยดียิ่งขึ้น ขณะเดียวกันเนี่ยผมขอความร่วมมือบริษัทห้างร้านห้างสรรพสินค้าโรงแรมที่มีอะไรอะมียามมีชุดรักษาความปลอดภัยเนี่ยให้เขามาอบรมโดยเริ่มวันนี้วันที่สิบกับสิบเอ็ดทางกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าเนี่ยจัดนายตำรวจเนี่ยมาฝึกอบรม ยามหรือว่าชุดรักษาความปลอดภัยของภาคเอกชนเนี่ยตามบริษัทห้างร้านตามโรงแรมเนี่ย ให้รู้จักวิธีสังเกตคนแปลกหน้าวัตถุต้องสงสัยหรือวิธีตรวจใต้ท้องรถตรวจอย่างไรเปิดฝาท้ายยังไงเปิดฝากระโปรงดูอะไรบ้างที่จะเป็นจุดสังเกตให้คนเหล่านี้มีความรู้ความเข้าใจคล้ายๆตำรวจทหารด้วยก็จะได้ช่วยกันหลายๆทางนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นมาตรการที่ทางจังหวัดสงขลาร่วมกับพี่น้องชาวหาดใหญ่ร่วมกับหน่วยงานของทางฝ่ายทหารตำรวจ ทำกันขึ้นมาด้วยมาตรการเหล่านี้แหละครับเราก็มั่นใจว่าเหตุร้ายหรือฝันร้ายคงไม่กลับมาเกิดขึ้นอีกครับ